สวัสดีครับคุณดูมาที่ผม FINOX ทู ที วี นะครับ วันนี้จะไปเล่นเกม Free Fire โหมด สี่ วี สี่ กันในเช่นเคยนะครับ ตัดภาพตัดถึงเข้าเกมเลย ใครชอบคลิปผมนะครับ ก็ผมมีเบอร์ wallet หรือฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมมีเบอร์ wallet นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครชอบผมนะครับ ก็ฝากเติมให้นิดนึง สิบ บาท หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท สี่ บาท ห้า รับหมดนะครับ ก็ไปตัดภาพตัดเข้าเกมเลยครับ ไป มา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 ดูดิมีตัวตึงหรือเปล่า มีตัวตึงหรือเปล่า อยากรู้อะครับว่ามีตัวตึงหรือเปล่าในแถวเนี้ย แตก อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ตัวนี้ใช่เล่นเฮ้ย ตัวนี้ไม่ใช่เล่นนะเพื่อน เดี๋ยวนี้มีตัวตึงเปล่า อยู่ในบ้านอะ จะเกิดรถแล้วครับคุณดู แตก โอ้ยกูเจ็บ เฮ้ย อยู่ตรงไหนอีกอะ เฮ้ย อ้า แตกแตกเพื่อนยิงดิ ยิง เอ้าเราไม่ยิงโอ้โหยังโง่เลย เออเราต้องจัดเราต้องจัด ให้ได้สองแล้ว โอ้ย โอ้ยหัวแตก โอ้ยหัวแตกช่วยด้วย แม่มชนะหรอ ไม่มีไม่มีไม่มีฝั่งนี้ไม่มี ลุยล้างได้เลยลุยล้างได้เลยลุยล้างได้เลยเพื่อน ลุยล้างเลย กูเนี่ย ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วอ่ะ หาย เฮ้ย เฮ้ย เกิน มาดิ ลุยเป็นลุยอะมาดิ เอามาดิ เอามาดิ เอาไม่ ไม่ลุยกูไปนะ เอามาดิ ออกมาดิ เอามาดิ ออกมาดิแฮมจะแตก เฟี้ยงไปมั่วๆแม่งอะไรเดี๋ยวโดน น่าจะโดน อยู่ดิอยู่ไหน อ้าว ชนะ เพียงเท่านี้นะครับคนดู บ๊ายบาย